น้องชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมพยัคฆ์โด่งเกียรติชัยครับ
ครับ วันนี้ต่อยคู่ที่
ต่อยช่วงหลังคุยครับ
ครับ ก็คู่ที่แปดในรายการ
ใช่ครับ
เจอกับ
เพชรประมวลครับ
เพชรประมวลหจกกรุ๊ปกรุ๊ป
ครับผม
ไม่เคยเจอเลยมั้ง
ไม่เคยครับ
ใช่ไหมแล้วผลงานของพยัคฆ์โด่งเป็นไงบ้างแพ้ชนะใครบ้างหลัง
เอ่อมีแพ้คะแนนคลาสสิกที่บุรีรัมย์ครับ
ๆ ครับ
แล้วก็แพ้เต้ย
แพ้เต้ยอ่า
ที่รังสิตครับ แล้วก็มาชนะพลังหนุ่ม
น็อกยกแรกปะ
ใช่ครับ
วันนั้นเตะขาไหมหรือ
ใช่ใช่ครับ
เตะขาน็อกยกแรกเลย แต่หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะเนี่ยสามเดือนแล้วมั้งที่หายไปสองเดือน
ครับผม ใช่ครับประมาณสองสองสามเดือนได้
หายไปไหนมาครับ
ว่าทำร่างกายด้วยแล้วก็ไปติดโควิดมาด้วยครับ
อ๋อ แต่หายหายหลายเดือนแล้วมั้งหายเดือนกว่าสองเดือนแล้ว
หายแล้วครับ หายแล้วครับ
ครับ ร่างกายก็โอเคกลับมา
ครับผม
ซ้อมเป็นไงบ้างครับ ซ้อมมากี่วัน
ก็หนึ่งเดือนครับ
ครับ ซ้อมอยู่ที่
กำแพงเพชรครับ
อ่า ก็ค่ายอโดงนะ
ใช่ครับ
ป้ามาใครในค่ายตอนนี้
ก็พี่ๆเพื่อนๆช่วยกันครับ
ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์
ครับผม
ระบบหายใจกลับมาเหมือนเดิม
ครับ
น้ำหนักตัววันนี้ลดเท่าไหร่น้องชาย
ลดมาประมาณสองสามโลสามโล
ไม่ใช่วันนี้ครับ วันนี้ไปเหยียบตาชั่งแล้ว
ครับ
วันนี้ต้องลดเท่าไหร่อ๋อเหรอไม่ไปไปชั่งก่อน
ยังยังไม่ได้เฉียบครับ ก็แต่แรกช่างมากิโลแล้วก็เกินประมาณสักครึ่งโลครับ
อ๋อ ก็กะวิ่ง
แต่พอดีมาช่างตอนเช้าพี่นัทบอกว่ายังไม่ได้ อันนี้ผมก็เลยใส่ก่อน
ครับเลยวิ่งเลย อ่า เหงื่อออกดีไหม
ใส่ชุดก่อนครับ ดีครับ
โอเค ก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ
ครับผม
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
จากจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ไปปล่อยประมาณสัก
ห้าสิบสี่
ครับ วันนี้อาวุธที่เราถนัดถนัดที่สุดเลยช่วงเนี้ย คืออะไรหมัดไหม
ก็
หรือแข้ง
แข่งกับหมัดครับ
ใช่ไหมสองอย่างนะ
ครับผม
เพราะเราชกแล้วได้แบบโอ้โหออกแบบเต็มเหนียวเลยอะอ่าฝาก FC ของค่ายเกียรติชัยหน่อยครับ
ก็ฝาก FC ชาวกำแพงเพชรเป็นกำลังใจให้พยัคฆ์โด่งด้วยนะครับ วันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ คู่เอกช่วงสองนะ
ครับ
สู้ๆน้องชาย แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ เพชรประมวลหจกกุ๊ปกุ๊ปสุทธิครับ
อ่า วันนี้ต่อยคู่ที่
คู่ที่แปดครับรอบสอง
คู่เอกช่วงสองนะไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ครับผม
น้องชายผลงานเป็นไงบ้างหลังๆสามไฟต์
ไปแรกชนะเอ่อยอดศิลปะรถสวยจากเกตครับมาก็แพ้
ครับ
แพ้สายเลือดไฟเตอร์ muaythai ครับแล้วก็แพ้คุณศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
อืมอืม ครับ
ครับ
ก็เกือบจะมา
ครับ
หลายรอบเลย
ใช่ครับ
ไฟต์ที่แพ้นะคือจะมาจะมาแล้วไปเหี่ยวนิดเดียว
ใช่ ครับไปโดน
และการเตรียมตัวไฟต์นี้เป็นไงน้องชาย
ก็สามอาทิตย์เต็มครับเร่งสองอาทิตย์ครับ
ครับ อ่าเราก็คือมวยในรายการปกติ
ครับ ไม่ครับ ตอนแรกต่อยวันที่ยี่หกยี่หกครับยี่หก
พฤหัสปะ ที่ผ่านมา
ใช่ครับ แล้วก็ต่อยกับเพชรเดินชนครับ แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนคู่มาต่อยกับพยัคฆ์โด่งวันที่สามสิบครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เหมือนเพชรเดินชนเขาถอน
ครับเขา
น่าจะเราก็เลยเลื่อนมาอีกสักสามสี่วัน
ใช่ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
เพราะว่าซ้อมมาอยู่แล้วนะ
ซ้อมเร่งมาตลอดครับครับ
อยู่กับพี่จิ้วเนี่ยซ้อมมาใครอ่ะในค่ายตอนนี้มีใครบ้าง
พวกเพชรผู้เขียวแล้วก็รุ่งวิทยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
คลาสสิกไม่อยู่ครับ
แล้ว ก็สิกอยู่ค่ายฐานครับ
อ๋อ ตอนนี้เป็นทหารใช่ใช่เรียกตัวกลับ แต่ร่างกายก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
น้ำหนักตัววันนี้ลดไปเท่าไหร่
ลดไปศูนย์จุดแปดครับ
ครับ ไม่ถึงปอนด์
ไม่ถึงครับ
วันนี้เจอกับพยัคฆ์โด่ง
พยักดูครับ
มวยซ้ายมั้ง
ครับมือซ้ายครับ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอครับ
หนักใจไหมเจอมวยซ้าย
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เขาก็ฝีมือ
ฝีมือครับ
ส่วนเรานี่เหนียวไหมวงใน
ครับมวยเข่า
มวยเข่า ตอนต้นอาจจะเขานำไปก่อนนะ เร่งจัดๆเลยยกไหนยกสี่ไหมหรือว่าสาม
ไม่สี่ก็สามครับต้องดูระยะก่อนครับ
อ่า ดูก่อนว่าเขามาแบบไหนเนาะ
ว่า มาแบบไหนครับครับ
มีอาชีพทุกไฟต์อยู่แล้ว
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
จากจังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ปล่อยๆกี่กิโลกรัมน้ำหนักเนี่ย
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับประมาณนี้
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยชาวบุรีรัมย์หน่อยครับ
ฝากเชิญชวนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำเต็มที่ให้แน่นอนครับ
โอเค คู่เอกช่วงสองนะ เพชรประมวล
ครับ ต้องเกิดนะครับ
<laughs>